สวัสดีครับพบกับผมโก้จาก Ford ปทุมธานีนะครับจากช่อง FordByTG นะครับวันนี้ผมจะพามาชมเป็นตัว XLT สีน้ำเงินนะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับราคาจะอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับคันนี้แต่ง แม็กแต่ว่าไม่ได้ยกนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรบ้างครับผมครับเริ่มกันที่ หน้านะครับหน้าก็เป็นตัว F150 เดิมจากโรงงานแต่ว่าลูกค้าเปลี่ยนเพิ่มเป็นตัวกระจังหน้านะครับ FORD นะครับแล้วก็จะมีไฟ3จุดเข้ามาครับ เป็นไฟสิวเนาะ3จุดเข้ามาครับอันนี้เป็นกระจังแต่งนะ ติดเพิ่มไปครับ แล้วก็ ไฟ เป็นไฟ LED อยู่แล้วนะครับตัวไฟเดิมครับ ตัว สำหรับไฟตัดหมอกนะครับก็มีมาให้นะครับรุ่นนี้ครับผมก็มีครอบเป็นตัวสีดำเนาะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับรถ ขายดีอยู่ครับ ตัดมาที่ด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าล้อจะดูยื่นนะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ติดซุ้มล้อเพิ่มเติมนะจะเป็นซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะครับซุ้มล้อเดิม ตัวนี้ลูกค้า เลือก แม็ก สองแม็กยาง265/50 R 20นะครับเป็นขอบ20แล้วก็ลบ18นะ ลบ18เป็นยางของนันกังครับไม่ได้ยกนะครับ คันนี้ ครับผม เดี๋ยวมาชมตัวด้านข้างนะครับ จะเป็นแก้มนะมีคำว่าเทอร์โบครับ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมครับตัว XLT ส่วนตัวกระจกด้านข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวเพิ่มมาครับตัวนี้ ในสำหรับรุ่นของตัวใหม่นะครับ ครับผม ด้านข้างก็จะติดเป็นตัวคิ้ว กันศาสตร์ให้นะครับคิ้วกันศาสตร์ ครับผม ด้านข้างลูกค้าอยากได้เป็นสติกเกอร์ที่ออกแนวเรียบๆหน่อย ก็ติดเป็นลายค่าด้านล่างครับ มีคำว่า Ranger ครับ แล้วก็มี ลวดลายข้างหลังนิดหน่อยครับ เพื่อ เพิ่มความดุขึ้นครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับ ตัว XLT ครับ ภายในเป็น push start นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าครับผมมี cruise control นะครับ สำหรับจอเป็นจอ 10 นิ้วนะครับตัว XLT เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับ ดูชมภายในแต่ว่าตัว XLT จะไม่มีจะเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าลูกค้าสนใจเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสามารถคุยแคมเปญได้ครับผม นี่ ตัวเปิดประตูก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคครับจะดูด้านหลังกันครับ ครับด้านหลังภายในกว้างมากครับ มีแอร์หลังแล้วนะครับในรุ่น XLT ก็มีครับ แอร์หลัง ครับผมสำหรับด้านข้างนะครับตัวหลังกระบะจะมี ตัวขอบกระบะมาให้นะครับในรุ่นนี้ แล้วก็มีเป็น ที่เหยียบ ตรงข้างด้านรถด้านข้างรถนะครับ ไว้หยิบของครับ ครับผมตัดมาที่ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวรุ่น XLT นะครับจะไม่ได้เป็นตัว LED นะ จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านท้ายมีคำว่า XLT ครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังครับตัวนี้ จะมีไฟเบรก ที่ไม่อยู่ตรงนี้แทน ด้านบนนะครับ อักษรคำว่า Ford ตัวใหญ่ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล้อง ถอยนะครับ จะมีให้ ตัวอักษรคำว่า Ranger ครับ ส่วนตัว กันชนจะเป็นสีตัวรถนะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน นี่ครับให้ชมตัวนี้ก็คือ ทาง เราติดตัว กระบะ liner ให้นะครับเดิมๆจะไม่มี liner นะครับ ติด liner ให้ โอเคครับ ครับผมสำหรับท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นFord NextGen ไม่ว่าจะเป็นรุ่นกระบะหรือว่าเป็น7ที่นั่งนะครับสามารถ ทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 092-269-0723 นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญไหนอยากได้รุ่นไหนอยากแต่งแบบไหนนะครับทักมาคุยได้ครับติดตรงไหน ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทางช่อง FordByTG นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ